นั่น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 แอบมองนั่นนั่นนั่น เขาแอบมองฮะ ตามไปดูดิ โหเราไปอุ้ยโทษโทษมี jump scare ซะด้วย โอเค เฮ้ยนั่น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  เอาละครับท่านผู้ชมมานะครับเบื่อ Backroom แล้วนะครับวันนี้เรามา map โทนPoppy Playtime พวก Huggy อะไรแบบนี้บ้างนะครับแต่ map นี้นะครับชื่อ Floppy Playtime นะครับไม่ใช่ Poppy นะ Floppy Playtime นะครับท่านผู้ชมมีคน Active อยู่ 3,200 คนนะครับเราเข้าไปเล่นกันเลยครับอันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าผมยังไม่เคยเล่นเกม Poppy Playtime อะไรเลยนะครับอันนี้ก็เป็น ครั้งแรกที่เข้ามาเล่นแต่ว่าเข้ามาเล่นใน Roblox เลยนะอาจจะไม่ใช่ Poppy Playtime อะไรแบบนั้นนะครับเป็น Floppy Playtime นะครับ map ก็น่าจะคล้ายๆกันวันนี้น่าจะต้องเข้าไป เล่นในนี้เหรอ เข้าไปเล่นแบบเป็นห้องๆใช่ไหม1คน2คน3คนแล้วแต่นะครับว่าจะกี่คนแล้วคนเดียวแล้วกันนะครับจะได้ไม่ไอ้นี่คนอื่นนะครับอันนี้คนเดียวอันนี้คนเดียวไม่ต้องเข้ามาเล่นคนเดียว เราเกิดมาในห้องนะครับห้องหนึ่ง ยินดีต้อนรับนะครับเป็นภาษาไทยซะด้วยนะครับ ไอตัวน้ำเงินนี้นะครับมันชื่อว่า Huggy นะครับโอ้โหเสียงเพลงโคตรหลอน นี่น่าจะต้องกดรหัสจ้ะเราน่าจะต้องหารหัสมากดแล้วเพราะเราไม่รู้ ห้องนี้เปิดได้ เจอ เหมือนจะเป็น gift shop key นะครับน่าจะเป็นกุญแจ ร้าน gift shop นะครับ เปิดอันนี้หรือเปล่า อันนี้ใช้รหัสนะครับ แต่เราลองไปฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้เหมือนจะมีทางเข้านะครับที่เราเข้าไปได้ด้วย เดินทะลุไปได้เลยแต่เราไปไหนไม่ได้นะครับ ฝั่งนี้มี2ประตูนะครับมีประตูนี้เฮ้ย ประตูถูกล็อกอยู่ นี่ไงใช้กุญแจไขฮะ เข้ามาได้เข้ามาห้องนี้แล้วยังไงต่อหาอะไรมันจะต้องมีเรารหัสอะไรให้เราหานะครับ ตรงนี้มีชแลงนะครับชแลง crowbar นะครับน่าจะเอามา งัดอันนี้เหรอ ไม่ใช่แฮะ เข้าไปในนี้ยังไงมันต้องมีอะไรนี่ฮะมันต้องมีกุญแจมีอะไรสักอย่าง ผมหาก่อน
15 minutes later.
ผมเดินหารอบเลยนะครับไม่รู้ว่าไอ้แฉลงอันนี้มันใช้ยังไงนะครับลองไปงัดตรงหน้าต่าง อะ หรือว่าอันนี้ เนี่ยมันมีทำทางขึ้นไว้ให้ด้วยนะครับในลองดิ ทำทางขึ้นไว้อย่างนี้ไอ้มี F กดนี่ไงงัดได้ ว่าผมขึ้นทางนี้เหรอ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมันบั๊กด้วย มันบั๊กอะไรสักอย่างอะแวบๆเอาใหม่เดี๋ยวใหม่ดิเมื่อกี้เหมือนมันบั๊ก เห็นอยู่แวบน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยไม่รู้อะไร อุ๊ย อ๋อ แตกฮะมันแตกทำให้ผมล่วงมาห้องที่ถูกไม้ งัดไว้ ห้องนี้มีอะไร มีเขียนไว้นะครับว่ารหัส9184นะครับแล้วก็ ข้าไม่เสียใจข้าจะทำมันอีกครั้งคราว เขากินเหลือของฉันด้วยนั่นใครกินทาโก้ของฉันฉันไม่ได้กินในสัปดาห์นี้เพราะคราวนะครับ แค่คราวโจรแซนด์วิชมีคนขโมยแซนด์วิชกันนะครับสำรวจกันมีอะไรไหม โอเคไม่มี9184ไปฮะ9184 9184โอเคเข้าได้แล้วฮะ ก็เป็นห้องเหมือนห้องมอนิเตอร์นะมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้เราจะต้อง อ๋อเราได้แขนสีฟ้าด้วยการ ยืดแขนโดยการกด Q กดอีกครั้งเพื่อหดโอเค เหมือนเราจะได้แขนนะครับ นี่ไงนะครับประมาณนี้ ตอนแรกที่ผมหาแฉลงมางัดของต่างๆนะผมเห็นนะมันมีมือสีฟ้าตรงนี้นะครับ ลองกดดิ นี่จริงด้วย ชาร์จเพื่อให้เต็มฮะ โอเคตรงนี้ก็จะเปิดนะครับ มันก็จะเข้ามาในส่วนตรงนี้ได้ นี่ไงเราเจอแล้ว Huggy ไอตัวนี้แหละฮะที่มันจะไล่เราฮะ เราต้องคอยสังเกตมันดีๆนะครับ ว่ามันจะหายไปหรือเปล่านะครับต้องคอยดู ผมระแวงว่ะผมคอยอยู่อย่างนี้ได้ป่ะ แล้วก็หดมือตรงโน้น เอาไฟดับ ไฟดับไปทำไงเอ้ยทำไงเสียงมันหายไป ไม่ได้ฮะ อันนี้ต้องใช้สองมือ ต้องหามืออีกข้างหนึ่งนะครับ เหมือนจะมีไฟสว่างประตูนั้นประตูหนึ่งเราลองไปสิ โอเคล็อกอยู่นะครับผมจะต้องหากุญแจ มาตรงนี้นี่เปิดไฟสว่างทำไม ไม่ได้ฮะเราอาจจะต้องทำไงก็ได้ให้ไฟติดนะครับประตูนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ยท่านผู้ชมผมเห็นกุญแจว่ะ กุญแจตรงนั้นเราอาจจะต้องไปหยิบมา นี่ไงเราได้กุญแจแล้ว อาจจะต้องมาเปิดประตูนี้ที่มีไฟ โอเค ได้แล้วฮะ แล้วก็เข้านะครับ เข้ามาโอเป็นห้องที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเต็มไปหมดเลย อันนี้น่าจะเป็นตัวควบคุมไฟใช่ไหม อาจจะต้องมาเปิดให้ไฟติดก่อนนะครับ จับคู่สี ได้จับคู่สีโดยการใช้อันนี้เหรอ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วจับคู่สี การใช้แขนของเรา สีแดง ถูกไหมโอเคสีแดงติดแล้วฮะ แล้วเราก็ทำแบบนี้วนไป สีเขียว อยู่ไหนอยู่นี่ โอเค สีเหลือง วนไปแบบนี้ ปึ๊บ โอเค สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน เนี่ยก็จะครบ ไฟก็จะกลับมาติดอีกครั้งป่ะ อันนี้อะไร จิ้มตรงนี้ เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ไฟให้ติดอีกครั้ง โอเคไฟก็มาติดแล้วนะครับลองออกมาดูสิพร้อมหรือยัง เอ้า Huggy หายไปแล้วฮะท่านผู้ชม มันหายไปแล้ว เปิดสิ อย่านะ ผมไม่เคยเล่น Poppy Playtime เวอร์ชัน PC ด้วยอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะออกมาตอนไหนอ่ะไม่เคยดูคลิปด้วยอ่ะ เคยเห็นแต่ปกโปสเตอร์นะครับ นั่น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 แอบมองนั่นนั่นนั่น เขาแอบมองฮะ ตามไปดูดิ โหอุ้ยโทษโทษมี jump scare ซะด้วย โอเค เฮ้ยนั่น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  ธรรมดาที่ไหนไปไหนแล้ว โอ้โห เข้าได้ปะ ผมที่จะตามอย่างเดียวเลยนะครับ คนน่าสนใจ ขึ้นมาดูสิ โอ้เป็นโรงงานของเล่นครับผู้ชม อันนี้นะครับก็สถานที่ต่างๆคืออะไร เรากดต่างๆกดได้ เราจะต้องลงไปใช่ไหม ต้องลงไปใช่เปล่ามีช่องให้เราลงเราก็ต้องลง เอาแล้วนะครับเป็น puzzle อีกแล้ว มีแสงเดี๋ยวดูกันนะครับว่าเล่นยังไง แบตเตอรี่สีเขียว แบตเตอรี่สีเขียว ลากไปไหน จับคู่อีกหรือเปล่า อ๋อมันคือการเก็บใช่ไหม นี่ไง แบตเตอรี่สีส้ม โอเค แบตเตอรี่สีแดง โอเคครบแล้วจะต้องเอาไปใส่ข้างบนตรงนั้นใช่ไหมที่มันเป็นช่องๆอ่ะ ขึ้นยังไงก่อนแป๊บนึงนะ เปิดอันนี้เครื่องมา แล้วก็ ขึ้นไปใหม่ใช่ไหม ขึ้นไปอีกรอบ โอเคแล้วเอาแบตเตอรี่ไปใส่ แบตเตอรี่อันนี้ เสียงโอเคมันเรียงให้เราเลยเราไม่ต้องเรียงเอง มีเสียงตืดๆแล้วไงต่อ มีเสียงการทำงานก่อนอะไรสักอย่างหนึ่ง ไงมาแล้ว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  เป็นเหมือนมือสีแดงอ๋อมือสีแดงไงให้เราเก็บ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม โอเคเก็บมา โอเคเราได้ละกด E กับกด Q E สีแดง Q สีฟ้า โอเคก็จะเป็นการชาร์จแบบนี้เสียวหลัง จะมีตัวอะไรมามะ โอเคตรงนี้ก็จะเปิดออกนะครับ เข้าไปดูซิ โอ้สไลด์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 วู้ มี2ทางให้เราไปตรงนี้คือห้ามคนเข้า น่าสนใจ ห้ามคนเข้าไปไหน ไม่รู้เอาอีกแล้วฮะ puzzle แบบว่าใช้ อันนี้นะครับในการ นี้เราน่าจะต้องเข้าไปตรงกลาง ขึ้นได้ไหมต้องกดตัว C ตัว E ตัว R อะไรสักอย่าง อ๋อแล้วเข้าทางนี้ อาจจะต้องใช้เทคนิคนิดนึง ติด อันนี้เล่นยังไงไม่รู้ อ๋อทางนี้ นี่แล้วก็พันตรงนี้ โอเคแค่นี้เลย เอาต้องจับคู่เหรอ มีคู่มันด้วยเหรอ คู่มันอยู่ไหนอะ อันนี้สีเหลือง แป๊บนะแป๊บนะหาสีน้ำเงินก่อน โอ้เต็มเลยอะ puzzle แต่จริงๆแล้วมันให้เราทำแบบนี้ ไปกดค้างไว้จึ๊ก เมื่อกี้ก็บอกว่าผมสไลด์ไปโดนปุ่มนะ เอาไม่ใช่เหรอ มันต้องไวๆเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้นี้มัน จริงๆแล้วมันให้เราลากเส้น นี้ เขียวนี่แล้วก็มาต่อนี้ เนี่ยทีละนะ อ๋อมันให้เราลากเส้นโถเอ้ยงงตั้งนาน อ๋อมันให้เราลากเส้นโถเอ้ยงงตั้งนาน นี่ฮะ ลากเส้น ให้โดนดิ ให้โดน มันไม่โดน เอาใหม่ มันไม่โดน มันไม่โดน อ๋อต้องใช้มือสีแดงแล้วเถอะเอ้ย เรียบร้อยเปิดแล้ว เฮ้ยทำไมเสียงมันตื่นเต้นจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเสียงมันตื่นเต้นอะ ผมเพลงก่อน เฮ้ย เฮ้ยมีกล้องตามผมมาด้วย ทำไมเสียงตื่นเต้นอะมีอะไรอะ อ้าว ยังไม่ทันได้ตื่นเต้นเลย กด ไงต่อฮะ puzzle เยอะมากมาก ห้องนี้ทำอะไรฮะ ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ น่าจะต้องเอาอะไรมาวางสักอย่างใช่ไหม ข้างบนเหมือนจะมีที่ที่ขึ้นไปได้ด้วยนะครับ มันจะมีที่ที่ขึ้นไปได้ นี่ไงต้องขึ้นจากตรงนี้ฮะท่านผู้ชม ขึ้นจากตรงนี้ขึ้นไป ฮั่นแน่ ต้องข้ามซะด้วย อ๋อ มีการดึงมาซะด้วย มา come on เอา อ๋ออันนี้ come on โอเค เอาอีกแล้วไอ้นี่อีกแล้ว โอเคไม่ยาก สีแดงใช่ไหม ผ่านรอบนึง อ่ะผิดอันเหรอ ตอนนี้เหรอ อ๋อผิดอัน จะต้องทางนี้ โอเคดึงมา ปึ๊บแล้วก็เอาสีน้ำเงิน พันรอบหนึ่ง เอามา เอาจิ้มอันนี้จิ้ม โอเคติดละ แล้วไงต่อ มีสีเขียวตรงนู้นอีก สีเขียวก็โดดลงตรงนี้ได้ปะ กระโดดลงได้ปะไม่ได้อ๋อลงทางนี้เขามีทางลงให้ลงไม่ลง อ่ะอันนี้ โอเค เขียวปึ๊บ ลากวนมาอันนี้ ไป โอ้โอ้ตกลงมาอ่ะอ้าว <laughs> รีเผาได้นะครับเมื่อกี้เหมือนผมดึงแล้วผมร่วงลงมาตาย อะไรครับเนี่ย โอเคท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในฐานะที่ไม่เคยเล่นหรือเคยดูคลิปของ Poppy Playtime มานะครับอาจจะเล่นยากนิดนึงนะท่านผู้ชมมันเป็นแบบ puzzle ซะเยอะนะครับอาจจะมีจุดไหนที่ผมทำให้ท่านผู้ชมงุนงิดบ้างนะครับกราบขออภัยนะครับเป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะไปลองหาเวอร์ชัน PC มาลองเล่นดูนะครับเพราะว่ามันสนุกดีกับการ puzzle อะไรแบบนี้นะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับชื่นชอบอยากเล่นอีกก็กดไลค์กันมาเยอะยอดวิวยอดไลค์ดีนะครับเดี๋ยวมาเล่นต่ออีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย